สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Happy PB นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนที่โกงมากๆนะครับผม เป็นปืนที่ต้องบอกเลยว่า พอผมจับแล้วนะ คนก็จะหาว่าผมโปรมาโคอย่างแน่นอนนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูความโกงของปืนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปเราไปดูในเกมกันเลย ปืนทองด้วย คือเดี๋ยวให้สังเกตที่เป้าผมนะครับ เอ้ยแตกไปดิ โอ้โห เหมือนโปรล็อกหัว คือไอ้ปืนเนี้ยมันไม่ค่อยจะดีดนะครับผมมันเป็นปืนที่แทบไม่มีความดีดเลยนะครับ โอ้โหคนนิ่ง นี่ศีรษะทุกเม็ดโอ้ยน้อง ก็เป็นตาแรกของผมเลยนะ ปืนมันชื่อปืนอะไรวะเดี๋ยวก่อน SC 2010นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าโกงมากนะปืนนี้ โอ้ยไม่ตายวะ โอ้ย11เว้ย ก็ใครมีก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เป็นปืนที่เล่นง่ายมากนะ เฮ้ยไม่ตายวะโอ้ย เนี่ยแต่จริงปืนผมอะลงอาคมไว้ครับคือใครเอาไปเล่นนี่ก็โหดหมดนะ แบบ เฮ้ย เขาหัวเนี่ย แตกไปเด้แตกไปเด้ คือปืนมันไม่ได้โหดหรอกคนเล่นมันโหดนะ เล่นปืนไหนมันก็โหดหมดแหละ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ดิชิต มาเด้ ปืนมันโกงน้องโถ เอ้ย แบบมันโคตรนิ่งครับผม มันไม่ได้นิ่งธรรมดานะแบบปืนมันไม่มีแรงดีดเลยไอ้ปืนนะ จริงถ้าเราใส่ฉายาแบบว่าคุมปืนเข้าไปอีกนะมันก็จะโกงมากนะ โอ้ยลุมว่าโอ้โหอะไรแม ลุมว่า โอ้ย รู้สึกได้เล่นปืนเกรียนๆแล้วมันมีความสุขจริงๆอะ อะไรอะไร นี่ให้ยิงก่อนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โหผมไม่เล็งนี่ยิงไม่โดนเลยฮะ โอ้ยฟุกโถ ยิงทะลุแตกเลยอะ มั่วๆมาโดนนี่ไม่รู้ หนึ่งดาวเอาเรื่องมันแน่นอนอยู่แล้วไอ้น้อง นี่ ดูปืนพี่ด้วย คิดอักนี่คือแบบเฉยๆเลยอะแบบ งั้นๆไปเลยอะ มาเจอกับปืนนี้นะฮะ โอ้ยน้องเอ้ย <laughs> พี่นี่โหระดับไหนแล้ว โอเคก็เดี๋ยวผมจะลองเอาปืนนี้มาลองเล่นวางระเบิดดูบ้างนะครับว่า พอเล่นในโหมดวางบอมนี้มันจะเกรียนสักแค่ไหนนะปืนนี้ โอเคครับว่า ลองดูในโหมดวางบอมมันบ้างนะฮะคือผมอ่านคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับก็บอกว่ามีคนบอกว่า ชอบที่ผมเล่นวางระเบิดนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นวางบอมบ่อยๆแล้วกันนะ มาเด้มาเด้ วัดเลยปืนเนี้ยผมนี่บวกบวกเลยอะฮะ ปืนมันโกง นี่แตกไปดิเฮ้ยโถคิดคู่โอ้โหคิดคู่ระยะใกล้ๆยังไม่ไหวอะเจอปืนเนี้ยผมบอกเลย โอ้ยวางเบิดกันวางเบิดกัน เพื่อนคุมกันหน่อย
Bomb has been planted.
แม็ก45นัดเลยวะ ถ้าเป็นแบบธรรมดาปืนนี้มันก็แค่30นัดแล้ว โอ้โห เหมือนมันไม่มีแรงดีดเลยไอ้ปืนเนี้ยโอ้โหยิงยังไงก็โดนนะ โอ้ยน้อง เฮ้ยมันว่า นี่ฮะดูที่เป้าผมแล้ว โอ้เป้าแม่งไม่ขยับอ่ะคือปืนแม่งแบบนิ่งมากอะครับนี่ผมยิงกำแพงให้ดู นี่ฮะโบรถแรงดีดเนี่ย <laughs> ปืนโคตรนิ่งเลยแรงดีดนี่ไม่มี ไปไปเพื่อนลุยลุยลุย เฮ้ยเฮ้ย
Bomb has been planted.
เดี๋ยวมาหลังแน่นอน ผมไปดักไว้ก่อน มา เฮ้ย มาปะวะ ไม่มาเว้ย โอ้ยมา โอ้ยซูมไม่ทันโอ้ เอาไว้เพื่อน ตัวเดียว แหมสเต็ปเพื่อนเราอะ ไม่ทันนะระเบิด
Bomb exploded.
โอ้ย คือเมื่อกี้ซูมไม่ทันนะปืนถ้าซูมมันจะนิ่งมากนะปืนเนี้ย
Success.
ต้องแบบเน้นซูมยิงครับผมแต่โคตรเกรียนอะบอกเลย เนี่ย ไม่ขนเข้ามาเลยแม่ ไปไหนหมดวะ ผมว่าแม่งดันไปบ้านเราหมดเลย ไอ้น้อง
Bomb has been planted.
เข้าถูกเม็ดนะไม่มีพลาด ไม่เจอใครเลยเว้ย เอ้
Chain headshot.
ยโอ้โห ปืนคิดปืนอักนี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องใช้กันแล้วปืนนี้ดีกว่า
Okay, let's go.
โอ้ยของจริงอะ เข้าทุกเม็ดเข้าทุกเม็ด โดนนี่แบบซึบซึบซึบอะผมบอกเลย
Double kill.
ตายไปเด้ เอ้ยเอ้ย เสี่ยวแม่งโดนลอยหลังวะผมว่าเดี๋ยวแม่งชอบมาลอย
Fire in the hole!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่าวะ แตกไปเลย ใครเขายิงผมวะเมื่อกี้
Chain headshot.
โอ้โห
Win.
คือ มันเหมือนแบบมันยังไงฮะเหมือนแบบมีโปรติดปืนมาครับยิงยังไงก็โดนนะ <laughs> โอ้โคตรเกลียดอะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าผมพูดอะไรที่มันเกรียนเกินไปนะหรือไม่เหมาะสมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> คือว่าผมตั้งใจแบบว่าทำให้มันดูสนุกเฉยๆนะครับ <laughs> ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ผมก็จะเอาปืนเกรียนๆมาเล่นให้ดูอีกบ่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ